ลูกศิษย์พระอาจารย์มาร์คส่องโลกนะคะ ก็วันนี้ได้นำ เบนซ์
เป็นมาถวายพระอาจารย์ รถพระอาจารย์
ค่ะอันนี้ท่านเสเพชรนะคะกับท่านพระอาจารย์มาร์ค
มาร์คส่องโลกครับมาร์คส่องโลกได้มาจากวิชาบารมีลิขิต1,000,000%เลยครับผม
ค่ะ ค่ะท่านใดสนใจในวิชาบารมีลิขิตต้องติดต่อ
ครับเข้ามาศึกษานะครับในวิชาบารมีลิขิตกับพระอาจารย์นะครับลูกศิษย์ทุกๆท่านนะครับผม
ค่ะติดตามได้ทางเพจหนังสือพิมพ์สยามชนแล้วก็เสเพชร BNN นะคะ
สองเลยใช่ไหมอาจารย์
ทะเบียนก็
4123 งวดหน้านี้จองเลย
4123
แต่ 11ติดไว้หน่อยนะ
ออนไลน์
เพราะว่ามัน
อันนี้ก็เป็นวันมงคลนะคะครบรอบ4 ปี
141 เนี่ย
บารมีลิขิตนะคะมาร์คส่องโลก